ลกง่ายอยู่บ่ ก้าอ้ายนี่ลกง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
ฮะ
ง่ายอยู่
เว้าความจริงดู ง่ายคือบ่ง่าย
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่ <laughs> ง่ายอยู่เนาะ แม่นยังทางนั้นคือเข้าไปทางในผู้น่ะ ผู้เนาะ คุณแม่พี่น้องเอ้ย
หมุนยาวมัน
ตัวนี้เราอยากเจือ อยากเจือกันเลยนี่
หว่านตัวหว่านจะหว่านไปเลยเนาะ
<laughs> อยากเจือกันเลยเนาะผู้ พี่น้องเอ้ย มาติด มาเลี้ยงงัวบ่นั่นน่ะ ไผนั่นน่ะ เอ้า มาซอยอีกคนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีเด้อ มา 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 <laughs> หัวเฉยเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะ โลกาเนาะ มากินน้ำพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อนพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้ หลังจากที่ดำนาไปแล้วเนาะ ตู้คำลงไปแล้วคลิปหนึ่ง มาถอนกล้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ นั่งเสมอยเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นาเสียงพิณพี่น้องเอ้ยเนาะ อยากย้อนใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ม่วนเนาะ กะหลายคนมื้อนี้พี่น้องมาซอยกันเนาะ หมู่หรือว่าเพื่อนเสี่ยวเนาะ เสี่ยวฮักพี่น้องอยู่ไกล แขวงเดียวกันแต่ว่าคนละเมืองเนาะพี่น้อง น่าสิแม่นคนละเมือง ก็ลงมาเนาะ รถสายทางพี่น้องเอ้ย ก็ลงมาซอยเนาะพี่น้อง ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่ฮ่ม เตรียมตัวสิลกกล้าบัดนี้ ไปเบิ่งน้องมะนาวถอนกล้าหรือว่าลกกล้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เสียงพิณเนาะพี่น้อง ไปพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ลุย Let's go. ตัดภาพกลับกล้องหลังมาพี่น้อง ผู้ เบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวซูมเบิ่งก่อน น้องมะนาวเนาะ กับคุณแม่ คุณพ่อ เสี่ยวเนาะ ลุงพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวสิแนะนำให้รู้จักแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ เสียงพิณมันม่วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย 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 เสี่ยว จับดีกว่า เส้นกระตุกได้นี่ <laughs> อ้าว สบายดีเพื่อน
สบายดีเนาะ
พ้อกันคือเก่าเนาะ ฮ่มขาม ฮ่มนี่เนาะ
ฮ่มเก่าฮ่มเดิม
ฮ่มเก่าฮ่มเดิม มามื้อแรกก็ชวนจัดเลยพี่น้อง แดดฮ้อนๆ เนาะ สบายดีเนาะ ทีมงานผีกองก้อย ใช้ทีมงานผีกองก้อยเจ้าไปใช้เบิดเลย <laughs> ผู้เนาะพี่น้อง ทีมงานผีกองก้อย ผู้ไปเลี้ยงงัวแล้วก็ขุดจิหล่อนำผู้เนาะผู้ สองคนนั้นขุดงัวเนาะ ไปพี่น้อง แต่ละคน เนาะ สวัสดีสบายดีเนาะลุงพี่น้องนี่ คือเก่าเนาะ เมื่อก่อนไปนำกันตลอดพี่น้องเอ้ย คุณพ่อนี่ลิ้นแต่ควันเนาะ คุณพ่อนี่ <laughs> เนาะ สบายดีคุณพ่อ
สบายดี
โอ้ ความเมื่อยควันจนออกปากแล้วพี่น้อง <laughs> สบายดีเด้อเนาะ ทางนี้เนาะ ไปได้เมื่อยบ่มื้อนี้ <laughs> เมื่อยเนาะพี่น้อง ไปหานางเอกก่อนบัดนี้ เอา สบายดีน้องมะนาว
สบายดี
เป็นอะไร เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใด
<laughs> บ่เมื่อยปานใด <laughs> พี่แต่บ่เมื่อยปานใดเลยนี่เนาะ โอ้ย ไถอีก คาดอีกซะบ่เนาะ ไฮ่นี่ <laughs> ลกง่ายอยู่บ่ กล้าไฮ่นี่ ลกง่ายอยู่บ่
ง่ายอยู่
ฮะ
ง่ายอยู่
เออ เว้าความจริงดู ง่ายคือบ่ง่าย
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่ <laughs> ง่ายอยู่เนาะ แม่งทางนั้นคือเข้าไปทางในผู้น่ะ ผู้เนาะ คุณแม่พี่น้องเอ้ย
หมุนยาวมัน
ตัวนี้เราอยากเจือ อยากเจือกันเลยนี่
หว่านตัวหว่านจะหว่านไปไหนเนาะ
<laughs> อยากเจือกันเลยเนาะผู้ พี่น้องเอ้ย มาเลี้ยงงัวบ่นั่นน่ะ ไผนั่นน่ะ เอ้า มาซอยอีกคนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีเด้อ มา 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 <laughs> หัวเฉยเนาะพี่น้อง <laughs> อ่ะ โลกาเนาะ มากินน้ำพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อนพี่น้อง มา มา ฟ้าฝนฮอดมื้อตกมันก็ตกเนาะ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้ มีแต่คนมาซอยเนาะ ดีใจเด้พี่น้อง เอา สบายดีเด้อ ทางนี้เด้อ มา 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 <laughs> เป็นใจสิม่วน
บ่ทันลกก็บ่เป็นตาสิม่วนเด้อเว้ย ลกบ่ก่อนม่วนได้
ถ้าเมื่อยก่อนก็ได้เนาะพี่น้อง
เมื่อเช้านี้ก็มา
ข่อยได้บ้านนี่นะ ข่อยได้บ้านนี่ แม่น
ทางนี้เพิ่นด้านนี่ปวด
ทางนี้ข่อยบ้าน ทางนี้พ่อบ้าน ละบ้านสิคิดได้ดอกแดงๆ
ปวดอยู่แล้วขี้อยู่ช้ำเนาะ
เออ ถ้าข่อยบ้านนะงาม ข่อยบ้านนะ นี่เขียว บ่ ตัวนี้นะบ่ยาก ตัวนี้นะ บ่ยาก
แนวบ่
คนละแนว
ตัวนี้เขาอีเตี้ย ว่าเขาอีเตี้ยเดืองได้ทง นี่นะ
งามกูใจ
ป้า
โอ้ ข่อยว่าบ่ชอบปีกาย
ตั้งบ่เมื่อยเนาะ สองสามคนน่ะเนาะ
กายนี่งามกว่านี้
เนาะ
เออ ปีกายนี่งามกว่านี้
งามกว่านี้ได้
กายนี่งาม
ถูกเบ็ดนะปีกายนี่ เดี๋ยวสิกู้นะ
ปีนี้ก็งามอยู่
งามอยู่ มันยังบ่ทันได้
เต็มที่เนาะ เออ เต็มที่
ปูใช่เบิด งามครับ ระวังมันลงไปชนงัวของพงเด้อ ไปน่ะ หลานบ่เรียกน่ะ
เออ สองคนนี่
โอ้ย หลานเจ้า ไปเรื่องครับ
เป็นจังได
นิดไก่แห่เล่น ครับเบิดวานนี่
เอาเถอะ
หมอนี่บ่ สองคน
นี่ก็ผู้นั้น
แข่ง
เอ้า
ลักลักไปทางหน้าทางนี้กระโดดเตะลงท่าให้ใหญ่โลด
เพิ่นย่านบ่ทันกันบ่นะ
คืนบาดนี้
เอ้า ไปเอามาเคาะแต่เฮิงเนาะ เบิ่งโทรถามสะนวงกันฮอดแล้วบ่วะ
ไปก็ย่างตามหลังกันต้องเล่นก็เขา
เฮ็ดแม่นอีหลีบาดนี้
หากะฮอดเครื่องกลาง พี่นางว่า พาเขาว่าลบ
โลดเพิ่นน่ะ
นั่งกินเบิดเลย เป็นยังนอกแดดอ่อนแล้ว <laughs> น้ำก้อนบ่กุ้มเนาะ มื้ออื่นต้องเอามาเพิ่มอีก แม่น มื้อต้องเอามาเพิ่ม
ไถมื้อ
สิไถดำนะ โอ้ย บืนก่อน ค่ำเลย โอ้ น้องมะนาวพี่น้อง
ไห้นี่ โอ้ มันทำได้แล้ว
กับน้องมะนาวเด้อ คนละมัดแล้วเด้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีรางวัลให้ พรุ่งนี้มีรางวัลให้ มื้ออื่นเนาะ ตอนเช้าพี่น้อง
รางวัลอย่างเนาะ เฮาสิมาลัด
มาได้ มาได้
เอารางวัลเลยเนาะ
โอกาสมันยาวเนาะ บ้านตกกระมืออย่างไปตามตัวอย่างตามตัวนี้อย่างนี้
ทีมงานผิงก้อยเหงาหมดแง่แล้ว
นี่ก็เคยชม
ทีมงานผิงก้อยเนาะ เดือผู้เดียวผู้เลี้ยงงัวสองคน
เก็บก็ให้เขาใส่ตัว
เขาบ่ใส่ได้ เขาบ่ได้ใส่ได้ เสื้อแดด เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่เอาให้มันเปียก
ส่งขายาวคือเอามาก็แก้ไว้ใส่
กล้าเป็นยาวเลย
นั่ง นั่งเด้อ นั่งเด้อ ไผว่าย่านแสบ
เนี่ย
หมองนี่ที่เจือกันเลย จักเข้ายังเป็นเข้ายังอันนี้เนาะ บ่ได้เป็นร่องเลย เออ พี่น้อง น้องมะนาวว่าบ่เมื่อย น้องมะนาวว่าบ่เมื่อยเลยว่ะ
ลุกบ่ได้บ่จัก
<laughs> จะได้บืน ลุกได้บ่บืนนี่ ทางเบิ่ง <laughs> เอา ผู้ คือกระจายกระจายนั่นน่ะ เอาใช้มือนะบ่นะ สองคนนั่นน่ะ <laughs> มันกินพุยบ่
หาเฮ็ดบ่น่ะ
มันอ่อนบ่
ลืมถามมัน
มาถ่ายเฮ็ดบ่สนวน เมื่อเขาน้องมะนาวเมื่อขายเท่าไรโลมื้อเช้านี่ เออ เนาะน้องมะนาว เอาเอลีแล้ว
จุ่มดิ
จูบงามซ้ำ ฮอดบ่ 3 โลน้องมะนาว
บ่นะ ได้ดอกโลไป
โลปลายเนาะ ล้างขี้ดินออกก็บ่ฮอดโลซ้ำติ <laughs> แม่น อ่ะ เนาะ พี่น้องเอ้ย ลูกคำกะจักหน่อยเดี๋ยวไปลกน้ำเนาะ อย่าเพิ่งน้อยใจเด้อพี่น้อง <laughs> ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งก่อนเนาะ มื้อนี้สิได้หยังเด้ สู่เพื่อนกินนี่เนาะพี่น้อง สู่น้องมะนาวกินนี่ น้อง แกงหน่อไม้กินบ่น้องมะนาว แกง กินเนาะ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงอ่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าด แซ่บเลยเนาะ เอา พี่น้องเอ้ย อุกใจแต่แนวกินเนาะ มื้อนี้ โอ้ย หากับข้าวใส่เด้เนาะ ได้บ่ อ่อนกะง่ายที่
ลกทางหน้าน้องมะนาว
อย่าว่ามันอ่อนกะพี่ก็ได้
ลงดอกซ้ำ ลิบปุ้ยดอกแม่มัน
ให้งัวนะ ใช้ทีมงานผิงก้อยให้ยังนะ
กิโล
ขุดกิโลน้ำผู้พี่น้องสองคนผู้ ทีมงานผิงก้อย หมอหนึ่งขุดเนาะ หมอหนึ่งยืนเบิ่ง เหลือผู้เดียวเหงาพี่น้องเอ้ยผู้เนาะ <laughs> ลกง่ายอยู่บ่ทางนี้
ง่ายไปเลย มือสอดนะ
ใส่ถุงมือติ
นี่สอด
โย่ เสียงพิณได้แล้วน้องมะนาว โอ้ น้องมะนาวโลกาไวได้พี่น้องเอ้ย โอ้ ตรงนี้เราเจือกันเลยเนาะ
งามเนาะ บ่เธอ
เดี๋ยวตั้งกล้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งกล้องไปก่อน น้ำกินกระเบิดเลยติ ใช่นะ พินดับ อ๋อ เฮ็ดอย่างนี้บัดนี้ ขาดอยู่บ่น้องมะนาว
ขาดอยู่
มันหยาบๆเนาะ ฮากมันหลายเนาะ โอ้ย พวกพี่น้อง น้องมะนาวโลกา เห็นขี่คักอยู่บ่ โอ้ ป้า น้องมะนาวลูก แป๊บเดียวเนาะ ไปรับจ้างนี่ได้มื้อละเท่าใดได้นี่ น้องมะนาวนี่
ลูกคือไปรำเด้อ มันเป็นคนมัก มา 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 นี่ก็ทีมงานผีกองก้อยคือกันเลยจ้ะ เหลือสองคน ไปสองเหลือสอง มาจากหมู่บ้านเดียวกันเลยเนาะ สิไปบวชเอิ้นเอาลาวนำ
<laughs> ทีมงานผีกองก้อยผู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิชูมาพี่น้องเบิ่ง ไปเลี้ยงงัวพี่น้องสองคนน่ะเนาะ
แมงจีโปม
แล้วก็ขุดแมงจีโปมนำ ผู้ใช่ล่ะ อันนี้พี่น้อง สองคนน่ะ เด็กชายสมรักเนาะ กับบุญนำ เด็กชายคานอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ทีมงานผีกองก้อยเนาะนี่ <laughs> โลกะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย แช่น้ำ
เย็นเด้อบ่ เย็นเด้อบ่
แช่แค่ชั่วโมงเย็นอยู่ แช่แค่ชั่วโมง
สุกเลย
<laughs>
ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อนจักหน่อยหนึ่ง
ทำได้สักหน่อยจะให้เราย่างเมื่อก็ได้ย่าง
เออ จักหน่อยก็เมือ
มะนาวเมือก่อน น้ำเบิด น้ำกระตากาหญ้าบ่เหลือแต่บ่แม่นน้ำเฮ็ด น้ำเฮ็ดเบิด
เห็นไหม เหนื่อยล หมอโดเนาะน้องมะนาว ฮะ
ค่ำแล้ว ว่าสิบ่หิวน้ำหิวคือเก่าเนาะ
พ่อย่างเมื่อได้ใช่ไหม
จักโมงเลยเฮ้ย เก้าจักโมงแล้ว จักหน่อยก่อน
โอ้บริษัทถุงมือบ่ได้บ่ได้
คือแบบ บ่มันจะกล้าบ่ไม่นะ แต่ทิพย์ก็หัวกล้า แล้วพี่นาถิ่มแน่ แต่ก็บ่ได้แค่ ก็คันพ่อหิวค่ะคือ
เป็นหมัก งาม
แก่ร่วมกัน แกงเป็นแกงเที่ยวเนาะ
โอ้ โอ้ทำแกงอ่ะโตทีมงานผิงก้อยมาอีกเลย <laughs> ทีมงานผิงก้อยมา
ไม่เกี่ยวแล้ว
แค่ข้าวโพนเนาะ
คัดเลย
เลิก เลิกเนาะ หวานไว้พุทธบ่
นี่ก็ว่าหวานไว้ คัดเลย เนาะ มันแห้งๆจังหวาน ช่วงผมเกี่ยวกันเขาหวานดึก ที่หน้าว่าทำไม พี่ เพื่อที่จะไปตั้ง นี่ บ้านอยู่
9 โมงนี่ลกไปเป็นร้อย200เลย
มันเห็นเนาะพอสบายเนาะ ได้ได้อยู่ แต่พอลกพวกหันกะเจ้าเมื่อ 10 โมง เนาะ โมงขึ้น
ไปรับจ้างลก
ว้าว เจ้าเห็นเราอะ ลง 8 โมง 9 โมง 11 โมง เมื่อเลย ผู้ละ 100 100 100 มัดนี่ เฮ็ดได้น่ะ ลกนี่ก้าว โอ้ ก้าวยาว ก้า
ไปลกง่าย ไปยาก ลกได้ ไปยันลุก
ได้สองมัด 500
ในแล้วทำไม
<laughs> 2,500
สมัยแค่ข้าวคนเขาตามมากี่ก็ร้อย
เออ มันเข้าเริ่มแล้ว ไปขั้นจะมัด 500 ไปมัด 500 ก็เนาะ
ผู้น้องมะนาวเฮาพี่น้อง
สองมัด 500 เคยลกอยู่
เฮ้ย
พ่อหลายแล้วเราทางมาจะเบิ่งว่า
ได้นาโพได้ ได้มาเท่านั้นหรอวะ จบคลิปก่อนพี่น้องเนาะ จะได้ให้น้องมะนาวย่างมือ มันไกล เดี๋ยวจบคลิปก่อนพี่น้อง มันกะค่ำเลยเนาะ เจ้าสิย่างเมือก่อนกะเมือ มื้อนี้ว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเอามาข้อ ปีนมาข้อได้บ่
บ่ได้
<laughs> หยอก แต่ว่ามีอดีแม่นบ่
มี
เห็นอดีได้ เออ เอา โอเค เอา สบายดีจ้ะ
สบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอบใจเด้อ มื้ออื่นมาเอารางวัลนี่ว่ามื้ออื่นนี่
ทางเบิ่ง
<laughs> ทางเบิ่ง
มาก็มา
เออ โอ้ เนาะ ใช้กระยังได้จ้ะ เออ อยู่พุ่นเนาะ
กระยังไฟผิดเนาะ
อ่ะ พี่น้องเอ้ย น้องมะนาวเมือเลยเนาะ มื้ออื่นว่ากันใหม่ เพิ่นว่าย่างเมือก่อน เพิ่นข้ามเมือแล้วนะ เพิ่นก็อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลือแต่ทีมงานผีก้อยแล้วก็ทีมงานปันสุขพี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงานผีก้อยแล้วก็ทีมงานปันสุขเนาะ อ่ะ ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ตู้คำแหน่พี่น้องเนาะ เพื่อตู้คำมีรายได้ไปช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากลำบากต่อเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตู้คำบ่มีรายได้จากตรงนี้ ตู้คำก็ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคเนาะ ทุกคนก็เฮ็ดเวียกอยู่เนาะ ตู้คำก็สิยืนเว้าอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิน้อยใจพี่น้องเอ้ย ก็คือสิได้กล่าวคำว่าสบายดีบัดนี้เนาะ เอา สบายดี สบายดีเด้อทุกคน สบายดี สบายดี เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำเป็นคนมักม่วน คนเฮฮาเนาะ โอเคพี่น้อง